ขอบพระคุณค่ะที่รัก ส่งตังมาให้จ่ายค่าไฟฟ้านะคะ ก็วันนี้ก็มาธนาคาร เพื่อจะมาทำอ่าแอปธนาคารแอปพลิเคชันสำหรับการโอนเงินสำหรับการอ่าแจ้งเตือนเวลาเรามีเงินเข้าเงินออกเนี่ยนะคะ เพราะว่าแอปมันใช้ไม่ได้ต้องมาที่ธนาคารนะจ๊ะ ก็ขอบพระคุณนะคะที่รัก รักคุณนะคะ จุ๊บจุ๊บเนี่ยนะนี่แหละ ดูไว้ดูไว้นะฉันก็ได้สามีฉันนี่แหละคอยช่วยเหลือนะในช่วงที่อ่าพี่สาวน่ะมันขัดสนหรือแกลืม ตอนนี้แกไอ้อะไรนะ เดือนต้นเดือนแกบอก แกบอกว่าแกจะจำศีลไงยังไม่ออกจากจำศีลมั้งเพราะว่ายังไม่ได้อ่านไลน์อ่านไลน์เลยโซเชียลอะไรแกจะไม่จับเลยไง ถ้าเป็นช่วงที่แกจำศีลอยู่เงี้ยนะนี่ก็ได้คิว ได้คิวอันนี้คิวที่สี่สิบสองนะเพิ่งจะเขาเพิ่งจะเรียกขึ้นไปคนที่สิบสองเอง คิวยาวเลยแหละนะ แต่ถ้าไม่มาธนาคารแอปมันก็ใช้ไม่ได้ใช้การอะไรไม่ได้นะ เราจะซื้อเราจะอันนี้อะไรมันก็ไม่สามารถโอนเงินได้ไงนะจะทำอะไรก็ต้องกดเงินธนาคารอย่างเดียวอย่างเงี้ยบางทีการโอนการโอนไปอย่างเงี้ยมันก็ง่ายเวลาเราซื้อของซื้ออะไรให้คุณยายอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราจะสั่งของก็รอคิวนะคะ รอคิวขึ้นไปทำธุรกรรมให้ทางธนาคารเขาอัปเดตนะอัปเดตแอปแอปการโอนเงินให้เรานะก็ไม่มีแอปนี้ก็โอนเงินไปไหนไม่ได้นะคะ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยต้องวิ่งขึ้นธนาคารอย่างเดียว แล้วคนก็เยอะมากนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เลยวิ่งไปจ่ายค่าไฟฟ้าก่อนไปใช้หนี้ค่าไฟฟ้าเขาก่อนนะ เพราะว่ารอพี่สาวเดือนนี้ยังไม่ได้เดือนที่แล้วติยังไม่ได้ส่งนะจนล่วงเลยมาวันนี้วันที่สองแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณคุณสารนะคะรักนะคะจุ๊บจุ๊บ